สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ มื้อนี้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ครับ สิแกงหน่อไม้กินครับ แต่สิใส่แมงกอกเข้าไปครับผม สิแกงหน่อไม้ใส่แมงกอกเนาะครับเนาะ แมงกอกนี่ เวลาเฮาใส่แกงหน่อไม้นี่ เวลาเฮากิน มันสิคล้ายๆ กับจุจีครับ จะคล้ายๆ กับกุดจี่เลยครับผม วันนี้เมนูแกงหน่อไม้นะครับ ครับ กะตำข้าวเบือก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนสิแกงหน่อไม้ ตำข้าวเบือใส่พริกก่อน ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่เฮาแช่น้ำไว้นะครับ ข้าวหม่านะครับผม ข้าวที่เราหม่าไว้นะครับ เดี๋ยวตำแล้วก็สิแกงครับ วันนี้เมนูแกงหน่อไม้ใส่แมงกอกเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ครับ ครับผมใส่ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้าก่อนนะฮะ ของชอบนะครับ ครับ ใส่แมงกอกนำครับ มันสิคล้ายๆ กุดจี่เลยครับ เหมือนกุดจี่เลย รสชาตินะครับ รสชาติเหมือนกับกุดจี่ครับ ใส่น้ำยานางลงไปครับ บัดนี้ครับ มันเดือดๆ จั่งเบิ่งกันใหม่เนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ หม้อเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สุก เดี๋ยวก็ได้กินนั่นแหละครับผม นี่ครับ เห็นบ่ แมงกอก เห็นไหมครับ มีแต่ไข่ครับ เวลาเรากินน่ะมันสิคล้ายๆ กับเฮาแกงหน่อไม้ใส่กับกุดจี่ครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ผักนะครับ คนหม้อจักหน้อยหนึ่งครับ บ่ให้ข้าวเบือมันติดก้นหม้อเนาะครับเนาะ คันซั้นมันสิไหม้ มันสิขิวเนาะครับเพื่อนๆ ข้าวที่เฮาแช่น้ำไว้ เวลามันนอนก้นแล้วมันติดก้นหม้อแล้วไฟไหม้แล้วมันสิขิวครับ มันสิกินบ่แซ่บครับ นะครับ พอหน่อไม้ทุกอย่างมันสุกเบิดแล้วก็ใส่ผักขาเลยครับ นี่ครับ ใส่ผักขาเลย เพราะว่ามันบ่มีผักขะแยงเนาะครับเนาะ ก็ใส่ผักขาแทนไปก่อนครับ ก็อร่อยคือกันครับ เดือดปุดๆ เลยครับ เดี๋ยวก็กินได้แล้วนะครับเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ใส่แมงกอกครับมื้อนี้ครับ เมนูนี้ครับ มื้อหน้าสิเฮ็ดเมนูป่นนะครับ ป่นแมงกอกครับ มื้อนี้กินเมนูนี้ไปก่อนครับเพื่อนๆ ครับผม เด้อครับเพื่อนๆ ครับ เสร็จแล้วครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ แกงหน่อไม้ ต้มไก่ แล้วก็คั่วแมงจีนูนนำครับ แกงหน่อไม้ใส่แมงกอกเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเมนูมื้อนี้ครับผมเพื่อนๆ ครับ